เอาละเราอยู่ใน Replace the Lamp อีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้จะเป็น EP ที่ 2สำหรับเกมนี้และเราเนี่ย จะเปลี่ยนโคมไฟหลอดไฟของบ้านนี้ให้หมด โดยที่โดนผีหลอกเราก็จะไม่ตกใจแล้ว เพราะเราจำได้แล้วว่าผีมันจะมาหลอกเราตรงไหนบ้าง ฮึเปิดประตูซะ เอาล่ะ รอบที่แล้วเนี่ย ผมได้ Secret Ending ไปงงเลย คือตอนจบลับอะ คือผมไปกดนอนตรงเนี้ย แล้วมันได้ตอนจบเฉยเลย ไอเราก็งงเลยได้ตอนจบอย่างรวดเร็ว แล้วตอนแรกก็อ่ะตอนจบ1หรือเปล่า ตอนจบ3หรือเปล่า อุ้ย ฉันจำแกได้ เคยเห็นแกมาแวบๆ หลบไปซะ นี่เป็นยังไงล่ะ ไม่กลัว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเคยโดนหลอกมาแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวจะรีบๆเปลี่ยนละกันนะครับ หลอดไฟเปลี่ยนให้มันหมด ผีเผลอเนี่ยไม่กลัวแล้ว เพราะว่าโดนมาหมดแล้ว ไอ้เรื่องตกใจเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วนะครับ อาจจะมีเรื่องน้อยใจบ้างที่เพื่อนๆไม่กดไลค์กดหน่อยแล้วกัน สำหรับ EP ที่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราหาไม่เจอก็คือฟิวส์ อันสุดท้ายนะครับ คือมันต้องมีฟิวส์ทั้งหมด 4 อัน เราเนี่ยเจอแค่ 3 อัน อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอยู่ห้องนี้นะครับ ห้องสุดท้าย แต่ว่าเราเนี่ย เดินมาไม่ถึงไง เผื่อไปกดนอนก่อน ซวยเลย หรือว่าอาจจะอยู่หน้าห้องก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ว่าตอนนี้ฟิวส์อันสุดท้ายมันยังไม่โผล่มา แต่ว่าตอนนี้ผีจะโผล่มาแล้ว เนี่ยพอเราเดินไปตรงนี้ปุ๊บมันจะโผล่มาทันทีเลย เพื่อนๆเชื่อไหมล่ะ เอ๊ะแจ๊บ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 อ้าว ทำไมไม่มาวะรอบเนี้ย เปลี่ยนหลอดไฟก่อนแล้วกัน หรือว่าต้องเปลี่ยนก่อนวะ แล้วค่อยโดนผีหลอก นั่นไงไอ้เวรเอ้ยผมว่าจะไม่ตกใจแล้วนะ กูว่าจะไม่ตกใจแล้วกูยังต้องโดนตกใจกันวะ แม่ง โดนมาแล้วนะ รู้ไหมโดนมาแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะลงคลิปต่างกันวันหนึ่งเต็มๆมานะแต่จริงๆแล้วคือผมเล่นต่อกันติดๆนะ <laughs> ผมก็ยังโดนผีหลอก และผมก็ยังตกใจเหมือนเดิมแม่งชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนี้วะไปเปลี่ยนหลอดไฟ เหลือน่าจะเหลือห้องสุดท้ายห้องเดียวนะครับห้องอื่นเราเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับไฟก็สว่างดีนี่เอ๊ะเดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนวะ เปลี่ยนแล้วโถ่เอ้ย ห้อง2ห้อง3ห้องสุดท้ายมีฟิวส์อย่างละห้องอย่างห้องละอัน แต่ว่าอีห้องแรกเนี่ยทำไมมันไม่มีวะ ไม่เป็นไรช่างมัน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมตอนนี้แหละไม่ใช่ตอนต่อไป หรือมันจะมีฟิวส์แถวนี้หรือเปล่า ไม่มี ทำไมเอ๊ะ โอ้โหนึกว่าเป็นฟิวเอาละไปรีบๆเปลี่ยนกันดีกว่า ผีเผลออะไรอย่าไปกลัวมันก็แค่ ผีปลอมจริงๆแล้วเจ้าของบ้านติดกล้องเอาไว้ หลอกเราแต่ว่าตอนจบตอนที่แล้วมันขึ้นว่าเราตายที่ไม่ใช่ในฝัน แสดงว่าตอนอื่นเราตายในฝันเหรอยี ตายในฝันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อะดิใช่ปะ อ้าวอีห้องนี้ล็อกอ๋อไม่ได้หยิบกุญแจอีกจบแล้ว มัวแต่งึกงักงึกงัก มัวแต่ทำตัวรู้ดีไง เป็นยังไงล่ะ ไม่ได้เอากุญแจมาเลยต้องเดินอ้อมใหม่ไกลก็ไกลนะ เฮ้ย เอ๊ะห้องนี้อาจจะมีฟิวส์2อันก็ได้นะใครจะไปรู้ ไหนลอง search ดูหน่อยซิ มีอันเดียวแหละ เสียเวลา ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย อีห้องสุดท้ายเนี่ย มีผีโผล่มาด้วยนะ เอาล่ะรอบนี้เราจะไม่โดนผีหลอก โดนแหละแต่เราจะไม่กลัว เฮ้ย ทำไมมันไม่มาวะรอบเนี้ย โคตรเวอร์ แสดงว่าผีมันมาแบบ อ้าวอยู่บนนี้นี่ แอบก่อน เอ๊ะหรือมันไม่มีผีวะ หรือมันมาตอนไหนวะ มีถังแดงๆด้วย เอาละกั้นใจโดนผีหลอกหน่อยไม่เป็นไร เฮ้ยผีไม่มาวะ ทุกคน ปกติมันต้องมาแล้วนี่หรือว่ามาตรงนี้วะแฮะ หรือว่าเรายังเปลี่ยนไม่หมด เป็นไปได้ไหมว่าเรายังเปลี่ยนไม่หมด มันควรจะหมดแล้วนะ หมดแล้วมั้ง อย่าหลอกกันเลย เราจะทิ้งไฟไว้พวกไว้ตรงนี้เลยโอเคเดินออกจากบ้าน ไฟดับอีกแล้วครับ เอาไงดีเราจะเดินกลับบ้านเลยไหมเดินกลับบ้านนี่รอดเลยนะ ไม่เอาหรอกเราต้องเข้าไปช่วยเจ้าของบ้าน ไปลุย รู้นะว่าเดินกลับบ้านแล้วมันจะรอดอะแต่ว่า เอ้ยหรือว่าไม่รอดวะ รอบที่แล้วเราเดินกลับบ้าน โอ้ยไม่มีอะไรหรอกนะ เฮ้ยหรือว่าผีมันโผล่มาตอนนี้วะ ใช่ไหมเออใช่แต่มันจะโผล่มาแวะตรงนี้ ไม่กลัวละ เฮ้ยเป็นยังไงล่ะแกจะมาซึมซึมซึมกับฉันบ่อยๆไม่ได้นะฉันกลัวแต่ฉันก็จำนะแต่บางทีฉันก็จำไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ส่วนใหญ่ฉันก็จำนะ เดี๋ยวเราไป หาฟิวส์4อันนะครับได้มาอันนึงแล้ว ต่อไปที่ห้องน้ำก็จะมีอีก1อันตรงนี้จึ๊บแล้วก็ในห้องทางซ้ายก็จะมีอีก1อันแต่ตอนเราหยิบฟิวส์เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะมันไม่มีผีโผล่มาเลยนะ ซึ่งก็ดีแล้วใช่ไหม เอาล่ะอันสุดท้าย ฟิวส์อันสุดท้ายจะอยู่ตรงไหน เราไม่น่าเดินเข้าไปในห้องนี้เลยอีห้องนี้มันหลอกเรา อุ้ยแกจะเป็นจะดักกูอยู่ตรงที่เดิมเลยหรือไงวะ มุกเดิมๆใช่ไหมตกเอ้ยนี่ไงล่ะครบแล้วเราเอาฟิวไปใส่ แล้วเราก็จะรอดออกจากบ้านใช่หรือไม่ ไม่หรือใช่ หนุ่ยบรรยากาศมันมืดมากเลย เปลี่ยนหลอดไฟแล้วแทนที่จะสว่างไฟจะมาดับอีกเฮ้ย เอาละเปลี่ยนไฟให้มันจบๆไปเสียบฟิวเข้าไปเพื่อน โอ้ค่อยๆเสียบทีละอันด้วย กดแล้วเปิดไฟทำไมมันยังไม่ติดอีกล่ะ ทำไม เฮ้ย ฉันรู้สึกเหมือนอะไรอยู่ข้างหลังฉัน รอบนี้ไม่ค่อยตกใจนะ แต่เราก็ไม่รอดอยู่ดีอะดิ มีเสียงโทรศัพท์อีกแล้ว Work accident <laughs> เกิดอุบัติเหตุ มันใช่อุบัติเหตุที่ไหนล่ะเมื่อกี้ มันตุยชัดๆ เอาเลยครับเรา ได้ ending ที่1มาแล้วนะครับเหลืออีก2 ending ซึ่งมันจะเป็นอะไรนั้นก็คงจะต้องติดตามตอนต่อไปนะครับกับ Replace the Lamp หรือถ้าใครเคยเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยอยากที่จะมาใบ้ว่าเฮ้ยพี่ต้องทำแบบนี้คุณต้องทำแบบนี้ถึงจะได้ตอนจบแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันสำหรับคลิปนี้ครับ Replace the Lamp และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นเกมนี้อีกหรือเปล่าบ๊ายบาย